ตัวตัวนี้จะเป็น busduct แบบ feeder นะ ส่วนตัวนี้จะเป็น busduct แบบ plug-in feeder ข้อแตกต่างก็คือแบบ feeder จะไม่มีจุดให้ plug-in ระหว่างความยาวของ busduct สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Top Engineering Channel นะครับ วันนี้เรามาทำข้อสอบกวนะครับ ในรายวิชา Electrical System Design จาก อี พี ที่ เก้า นะครับ เราทำกันถึงข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกันใน อี พี ที่ สิบ จากข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงข้อ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถามว่า ไอ พี ห้าหก หมายความว่าอย่างไรก่อนอื่นต้องขออธิบายเกี่ยวกับ ไอ พี ก่อนนะครับ ไอ พี Standard Ingress Protection นะครับ ตัวเลขตัวแรกนะครับ คือตัวเลขตัวนี้จะหมายถึงการป้องกันวัตถุในรูปของแข็งนะครับ ซึ่งจะมีตัวเลข หนึ่งถึงหก แต่ละตัวเลขก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปนะครับ ตัวอย่างเช่นโจทย์ของเราก็ถามว่า ไอ พี ห้าหก ตัวเลขตัวแรกก็คือเบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าก็หมายถึงป้องกันฝุ่นละออง แต่ต้องเป็นฝุ่นละอองของสารที่ไม่ทำให้เกิดอันตรายนะครับอันนี้คือความหมายของหมายเลขห้าตัวแรกนะครับ ส่วนหมายเลขตัวที่สอง อันนี้จะหมายถึงการป้องกันน้ำนะครับ ก็จะมีระดับการป้องกัน หนึ่งถึงแปด แตกต่างกันไปนะครับ ในโจทย์ของเราตัวเลขตัวที่สองก็คือเลขหกนะครับ เลขหกก็คือตัวนี้ ก็คือการป้องกันการฉีดน้ำจากสายยางแรงดันสูงอย่างน้อย สาม นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นของเราก็คือ ไอ พี ห้าหก นะครับ ก็หมายถึงว่าการป้องกันฝุ่นละออง แต่ต้องเป็นฝุ่นละอองของสารที่ไม่ทำให้เกิดอันตรายนะครับ แล้วก็ป้องกันการฉีดน้ำจากสายยางแรงดันสูงอย่างน้อย สาม นาที กลับมาดูที่โจทย์ของเรานะครับ ข้อนี้คำตอบก็คือข้อสามนะครับ ป้องกันฝุ่นและป้องกันการฉีดน้ำอย่างแรงเข้าทุกทิศทางนะครับ สำหรับความหมายของ ไอ พี ห้าหก ไปต่อที่ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ เครื่องป้องกันกระแสเกินของบริภัณฑ์แรงต่ำตั้งแต่ขนาดเท่าใดที่ต้องมีการป้องกันกระแสรั่วลงดิน ข้อนี้คำตอบคือข้อสี่นะครับ มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งพัน แอมป์ขึ้นไปนะครับ ต้องมีเครื่องป้องกันกระแสของบริภัณฑ์แรงดันต่ำต่อไปข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครับ เครื่องตัดไฟรั่ว Residual Current Device นะครับ ซึ่งใช้ป้องกันไฟดูด ต้องมีค่ากระแสรั่วไม่เกินเท่าใด และใช้เวลาในการตัดวงจรไม่เกินเท่าใด ข้อนี้คำตอบคือข้อสี่นะครับ ต้องมีค่ากระแสรั่วไม่เกิน สามสิบ มิลลิแอมป์และก็ใช้เวลาในการตัดวงจร ศูนย์จุดศูนย์สี่ เซก อันนี้เป็นภาพตัวอย่างของเครื่องตัดไฟรั่วนะครับ ในยี่ห้อต่างๆข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บัตรบาร์ทองแดงที่ใช้ในงานไฟฟ้าต้องมีความบริสุทธิ์อย่างน้อยเท่าใด ตอบข้อสี่นะครับ ต้องมีความบริสุทธิ์อย่างน้อย เก้าสิบแปดเปอร์ เปอร์เซ็นต์ ข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า busway หรือ busduct ที่เป็นแบบ plug-in ต่างจากแบบ feeder อย่างไร ภาพนี้อธิบาย busduct นะครับ ตัวตัวนี้จะเป็น busduct แบบ feeder นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น busduct แบบ plug-in feeder ข้อแตกต่างก็คือแบบ feeder จะไม่มีจุดให้ plug-in ระหว่างความยาวของ busduct นะครับ แต่ส่วนที่เป็น plug-in จะสังเกตว่าจะมีตรงนี้ ก็คือเอาไว้ใช้ plug-in เพื่อต่อไปใช้งานนะครับ ก็คือภาพนี้ครับ busduct แบบ plug-in เขาก็จะมีตัว plug-in breaker นะครับ เสียบเข้าไปที่ตัว busduct ตัวนี้เพื่อต่อใช้งานระหว่างทางได้ ส่วนแบบ feeder จะไม่มีนะครับ ข้อ ยี่สิบห้า คำตอบก็คือข้อ สาม นะครับ plug-in สามารถต่อแยกไปใช้งานได้ระหว่างความยาวที่เดิน ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบหก จงหาพิกัดทางด้านปฐมภูมิและด้านทุติยภูมิ หม้อแปลงจำหน่าย Distribution Transformer สาม เฟส หนึ่งพัน เค วี เอ ยี่สิบสี่ เค วี ทับสองร้อยสี่สิบ ทับสี่ร้อยสิบหก โวลต์นะครับ ข้อนี้การหาพิกัดกระแสปฐมภูมิทุติยภูมิก็เคยทำมาแล้วใน อี พี ที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีโจทย์คล้ายๆกัน ผมกำหนดให้ ไอ หนึ่ง คือกระแสพิกัดแรงสูงนะครับ ส่วน ไอ สอง คือกระแสพิกัดแรงต่ำ จากสูตรนะครับ S เท่ากับ root สาม วี ไอ นะครับ ทีนี้เราต้องการหากระแสเราก็ย้ายข้างสมการนะครับ ดังนั้น ไอ หนึ่ง ก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน เค วี เอ หารด้วย root สาม อันนี้ก็ใช้แรงดันที่เป็นแรงดันสูงนะครับ ยี่สิบสี่ เค วี ส่วน ไอ สอง นะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน เค วี เอ หารด้วย root สาม คูณด้วย สี่ร้อยสิบหก โวลต์นะครับ อันนี้ใช้โวลต์ของแรงต่ำ กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ไอ หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ แอมป์ ส่วน ไอ สอง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด แอมป์นะครับ ข้อนี้คำตอบคือข้อสองนะครับ ข้อ ยี่สิบเจ็ด สายไฟแบบทนไฟควรใช้กับวงจรไฟฟ้าแบบใด ข้อนี้คำตอบคือข้อสามนะครับ วงจรย่อยสำหรับแสงสว่างฉุกเฉิน เนื่องจากว่าเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ระบบแสงสว่างฉุกเฉินเนี่ยยังมีความจำเป็น เพราะว่าการอพยพคนหรือว่าการเปิดประตูช่องหนีไฟอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นวงจรสำหรับแสงสว่างฉุกเฉินควรจะเป็นสายไฟที่เป็นแบบทนไฟนะครับไปต่อที่ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ จงหาค่าของสายเมนแรงต่ำที่ที่ขนาดเล็กที่สุดสำหรับเซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด หนึ่ พันสองร้อยห้าสิบ แอมป์ โดยกำหนดให้ใช้สาย เอ็กซ์ แอล พี อี แกนเดี่ยว เดินสายแบบเรียงชิดติดกัน เดินในรางเคเบิลแบบมีรูระบายอากาศแนวนอน ข้อนี้โจทย์ถามเป็นสาย เอ็กซ์ แอล พี อี นะครับ แล้วก็เดินบนรางด้วยเป็นแบบเรียงชิดติดกัน เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูตารางครับ จาก อี พี ที่ผ่านมานะครับ ผมได้อธิบายตารางนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ทราบกันแล้วนะครับ ก็คือลักษณะการติดตั้งของสายไฟจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด เจ็ด กลุ่มย่อย ในข้อเมื่อกี้มันจะเข้าข่ายกลุ่มที่ เจ็ด นะครับ ก็คือการเดินสายแบบราง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูตารางที่เป็นในกลุ่มที่ เจ็ด ของสาย เอ็กซ์ แอล พี อี การเดินสายในกลุ่มที่ เจ็ด ของสาย เอ็กซ์ แอล พี อี นะครับ โจทย์ของเราเขาระบุว่าต้องเดินสายแบบเรียงชิดติดกัน เพราะฉะนั้นก็จะเข้าของช่องนี้นะครับ การเดินสายแบบเรียงชิดติดกัน เป็นแบบแกนเดี่ยว ทีนี้จากช้อยของเรานะครับ ก็จะมีสายทั้งหมด สี่ ขนาด ก็จะเป็นสายขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ สามร้อย เดี๋ยวเรานำทั้งสี่ตัวนี้ไปคำนวณนะครับ อันแรกช้อยให้มาก็คือสายขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ รับกระแสได้ก็คือ สี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ ส่วนช้อยที่สอง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เขารับกระแสได้ สามหกสี่ นะครับ แล้วก็จะมีสายขนาด สามร้อย ก็รับกระแสได้ หกร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็สายขนาด สองร้อยสี่สิบ ก็รับกระแสได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จากตารางเมื่อกี้นะครับ สายขนาดเบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ รับกระแสได้ก็คือ สี่ร้อยยี่สิบสอง แอมป์ แล้วก็สายเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ รับกระแสได้ สามร้อยหกสิบสี่ แอมป์ เบอร์ สามร้อย หกร้อยเจ็ดสิบ แอมป์ และเบอร์ สองร้อยสี่สิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แอมป์ นะครับ ในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ผมได้อธิบายการการบอกจำนวนขนาดสายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทบทวนให้อีกนิดนึง ตรงนี้นะครับ เขาระบุหน่วยของสายนะครับ อันนี้ก็คือ square มิลลิเมตรหรือว่าตารางมิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้จะบอกขนาดสาย ส่วนตัวเลขตัวนี้จะบอกจำนวนสายจำนวนเฟสนะครับ ง่ายๆก็คือจำนวนเฟส ถ้าเขาบอกสี่อย่างนี้ก็จะหมายถึงเฟส A B C แล้วก็นิวตันนะครับ ส่วนตัวเลขข้างหน้านี้เขาจะบอกจำนวนชุดนะครับ หรือว่าจำนวนสายควบนั่นเอง เพราะฉะนั้นกระแสที่ได้มาก็ต้องคูณจำนวนชุดด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่าสายมีทั้งหมด สี่ ชุดก็คูณ สี่ ครับ กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ อันแรกก็จะได้ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด แอมป์ อันที่สองจะได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก แอมป์ อันที่สามก็ได้ สองพันหกร้อยแปดสิบ แอมป์ อันที่สี่ได้ สองพันสามร้อยแปด แอมป์ จาก choice ทั้งหมดที่โจทย์ให้มานะครับ สายทุกขนาดสามารถรับโหลดได้ทั้งหมดเลย แต่ว่าในโจทย์เขาถามเพียงแค่ว่าจงหาขนาดสายเมนที่เล็กที่สุดสำหรับเซอร์กิตเบรกเกอร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แอมป์ เพราะฉะนั้นข้อนี้เพียงแค่สายเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็สามารถรับโหลดได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อสองนะครับ ไปต่อที่ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับ จงหาขนาดสายเมนที่เล็กที่สุดสำหรับวงจร สาม เฟส สี่ สาย ที่ใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด หกร้อยสามสิบ แอมป์ โดยกำหนดให้ใช้สาย เอ็กซ์ แอล พี อี แกนเดี่ยว เดินร้อยท่อโลหะเกาะผนังจำนวน สอง ท่อ อันนี้ลักษณะการเดินจะแตกต่างจากข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เขาจะเดินในราง แล้วก็ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ก็จะเดินในท่อ อันนี้จะเป็นลักษณะการเดินในกลุ่มที่สองนะครับ เราก็ต้องไปตารางในของกลุ่มที่สองครับ ลักษณะการเดินในท่อของสาย เอ็กซ์ แอล พี อี นะครับ ก็คือกลุ่มที่สอง จะเป็นแบบ สาม เฟสนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ช่องนี้ แล้วก็ในโจทย์ก็เป็นแบบแกนเดี่ยวด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกช่องนี้นะครับ ทีนี้ใน choice ก็จะมีทั้งหมดสาย สี่ ขนาดนะครับ อันแรกก็คือเบอร์ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบ สามารถรับกระแสได้ก็คือ สี่ร้อยสิบ แอมป์นะครับ และก็ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะรับกระแสได้ที่ สามร้อยสิบเอ็ด แอมป์ และ choice ที่สามนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ก็จะรับกระแสได้ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า แอมป์ และ choice สุดท้ายขนาด สามร้อย ก็รับได้ที่ สี่ร้อยหกสิบแปด แอมป์ จากตารางเมื่อสักครู่นะครับ ขนาดสาย สองร้อยสี่สิบ แควมิลลิเมตร รับกระแสได้ สี่ร้อย สี่ร้อยสิบ แอมป์ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ รับกระแสได้ สามร้อยสิบเอ็ด แอมป์ ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า รับกระแสได้ สามร้อยสี่สิบเก้า แอมป์ และก็ขนาด สามร้อย รับกระแสได้ สี่ร้อยหกสิบแปด แอมป์ จำนวนสายควบนะครับ หรือว่าจำนวนชุดมีทั้งหมด สอง ชุดก็คูณ สอง นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ อันแรกก็จะได้ แปดร้อยยี่สิบ แอมป์ อันที่สองได้ หกร้อยยี่สิบสอง แอมป์ อันที่สามได้ หกร้อยเก้าสิบแปด แอมป์ แล้วก็อันสุดท้าย เก้าร้อยสามสิบหก แอมป์ ทั้งสี่ choice นี้ขนาดสายที่ไม่สามารถรับกระแสหรือว่าโหลดได้ก็คือข้อสองนะครับ อันนี้ไม่ได้เพราะว่าเบรกเกอร์เรา หกร้อยสามสิบ แต่คำนวณออกมาได้ หกร้อยยี่สิบสอง แต่โจทย์เขาถามว่าจงหาขนาดสายเมนแรงต่ำที่เล็กที่สุด ตอนนี้ที่เล็กที่สุดก็คือขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ สายเบอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า รับกระแสได้ หกร้อยเก้าสิบแปด แอมป์ เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อสามนะครับ ข้อนี้ ข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบ สายไฟ พี วี ซี มก สิบเอ็ด สองห้าห้าสาม ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ สแควร์มิลลิเมตร วงจร หนึ่ง เฟส จำนวน สอง วงจร ร้อยในท่อโลหะ เดินในอากาศ การติดตั้งกลุ่มที่สอง สายไฟควรมีพิกัดกระแสเท่าใด ข้อนี้เขาถามเป็นสาย พี วี ซี นะครับ ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ square มิลลิเมตร เป็นแบบหนึ่งเฟสจำนวน สอง วงจรด้วยเดินในท่อโลหะ เดินในอากาศ เพราะฉะนั้นต้องไปตารางที่กลุ่มที่สองนะครับของสาย พี วี ซี ครับผมตารางนี้จะเป็นตารางของสาย พี วี ซี นะครับ ติดตั้งในกลุ่มที่หนึ่งที่สอง จากโจทย์ของเราจะเป็นแบบ Single Phase นะครับ เป็นแบบเฟสเดียวก็คือตัวนี้ แล้วก็เดินเป็นแบบสายแกนเดี่ยวด้วย เดินในท่อโลหะในอากาศ ก็คือใช้ตัวนี้ ขนาดสายของเราเป็นขนาดเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ รับกระแสได้ก็คือ สองร้อยสามสิบสี่ แอมป์ อันนี้ต่อต่อหนึ่งวงจรนะครับ ข้อนี้ก็คือขนาดสายไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ square มิลลิเมตร รับกระแสได้ สองร้อยสามสิบสี่ แอมป์ อันนี้เป็นกรณีที่เดินวงจรเดี่ยวนะครับ แต่ในโจทย์เขาเดินไป สอง วงจร เพราะฉะนั้นมันต้องมีการคูณค่า factor ลดนะครับ จากตารางนี้นะครับ ตัวคูณลดพิกัดกระแสของสายไฟ ในโจทย์ของเรานะครับ เขาเดินเป็นจำนวนกลุ่มวงจร สอง วงจรนะครับ สอง วงจร เพราะฉะนั้นตัวคูณปรับค่าก็ต้องใช้ ศูนย์จุดแปด จาก สองร้อยสามสิบสี่ แอมป์ คูณปรับค่ากรณี สอง วงจรนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดแปด กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสอง แอมป์ นะครับ กรณีเดิน สอง วงจรในท่อเส้นเดียวกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือข้อ สี่ นะครับ ครับผมสำหรับการทำข้อสอบรายวิชา Electrical System Design ใน อี พี ที่ สิบ นะครับ ก็ขอจบไว้ที่ข้อ หนึ่งร้อยสามสิบ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ